ครับ ผมก็เลย ถือโอกาสนี้รีวิวน้ำนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมก็มา อยู่ที่ลำธารนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลงไปที่ลำธารนะครับ แต่ว่า ลำธารก็จะอยู่ด้านล่างนี้แหละ วันนี้ผมก็จะมาตกปลานะครับ ซึ่ง แม่น้ำสายนี้จะมี ปลาก้างนะครับ แล้วก็ปลา ตะเพียนหรือเปล่า ประมาณนั้นแหละ เพราะว่าจะมีอ่างอยู่ด้านบนนี้นะ ถ้าเวลาฝนตก หนักๆเนี่ยก็มี เปอร์เซ็นต์ที่แบบปลาพวกปลาตะเพียนครับ จะไหลลงมานะครับ เดี๋ยวเราก็ จะไปตกปลากันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นอันนี้นะครับเหยื่อของเรานะครับ ก็เป็น รถด่วนนะครับ นี่เลย ซึ่งมันเจาะรูด้านล่างแล้วนะ เพราะว่า บ้องไม้ไผ่นี่อาจจะเก่าหน่อย เพราะว่าผมตากได้มานานแล้วนะ ไม่ได้เปลี่ยนบ้องให้มันนะ ก็ มีเยอะพอสมควรอยู่แหละ เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้เป็นเหยื่อนะครับ เพื่อตกปลาก้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับทุกคน อันนี้นะ อันนี้ก็เป็นเบ็ดของผมนะ เตรียมมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไป ติดตามกันเลยครับ ครับก็ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็เดินทางลงไปใน ลำธารนะ ลำธารจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ตามหนทางชาวบ้าน ที่เขาไปสวนกันนะ เดี๋ยวลงไปข้างล่าง ก็ฝากทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กับผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้มี กำลังใจนะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะ ผมไม่รู้ว่า น้ำจะไหลแรงหรือเปล่านะ ดูสภาพน้ำ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเรา จะเริ่มตก ข้างล่างนี้นะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับ ขึ้นไปด้านบนเลย โอเค เดี๋ยวผมจะใส่เหยื่อก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มไปตกจุดแรกนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่า ด้านล่างเนี่ยจะเป็นเหวนะครับ ด้านล่างนี้จะเป็นเหวแล้วนะ ตรงนี้นะครับเป็นเหวนะครับ แล้วก็เราเดิน เราลงไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำมันไหลแรงนะ โอเค เดี๋ยวผมใส่เหยื่อกันนะครับ ครับทุกคน น้ำขุ่นๆแบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่าปลากินหรือเปล่านะ น่ากลัวนะน่ากลัวอยู่นะ <laughs> เสียวๆนะครับ ต้องทำใจแล้ว เพื่อท่านผู้ชมนะครับ โอเค นี่เลยรถด่วนนะครับ เป็นเหยื่อของเรานะครับ เป็นหนอนไม้ไผ่นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูของหนอนไม้ไผ่นะ ไปเดี๋ยวเราไป ตกจุดแรกนี่เลยนะครับ ผมจะไม่เอากล้องไปนะ แต่มุมกล้องจะไกลนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูจุดแรกกันว่า เป็นยังไงนะครับ โอเคทุกคน ก็ เบ็ดของผมขาดเป็นที่เรียบร้อยนะ นี่เลยขาดแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้เตรียมตาเบ็ดมาเยอะนะ แล้วก็สายเบ็ดก็เหลือสั้นแค่นี้เองนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ ถือว่า พาทุกคนมาชมบรรยากาศ ในแม่น้ำนี้นะครับ เพราะว่าปลาไม่มีนะครับ ไม่รู้ว่าทำไม ปลาไม่มีนะ ก็เดี๋ยวผมจะ ถ่ายวิดีโอ แบบ มาเที่ยวชมน้ำนี่ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วก็พอนะครับ แล้วก็ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อย ไป ทำอย่างอื่นต่อนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่า เป็นคลิปเสียนะ น่าจะเป็นคลิปเสียแหละที่ไม่ได้อะไรสักอย่าง เพราะว่า เบ็ดเราขาดนะซึ่งผมก็ไม่ได้เตรียมมานะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ปลาไม่มีเลย ไม่รู้ทำไมนะ ปลาไม่มีนะครับ ก็ ยังไงก็ขอขอบคุณนะทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ จะเป็นคลิปสั้นๆนะไม่ได้ยาว ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจกับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา มาชม ทั่วน้ำตกน้ำอะไรนี่แหละ เล่นๆไปก่อนนะครับ เพื่อว่า จะได้ชมบรรยากาศ โอเค เรามาดูตรงนี้นะครับน้ำไหลแรงมากเลยนะ นี่แหละเหตุผลที่ทำให้น้ำท่วมนะครับ เพราะว่า น้ำป่านี่ไหลแรงมากเลยครับ นี่แหละเหตุผลที่ทำให้น้ำมันท่วม ในเชียงใหม่หรือว่าที่ต่างๆครับ ก็คลิปนี้ถือว่า น้ำไหลแรงมากเลยทุกคน โอ้ มันก็สมแล้วนะที่ไม่มีปลาครับเพราะว่าน้ำไหลแรงไม่รู้ว่ายังไงนะ น้ำไหลแรงนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูน้ำตกตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็ จะเป็นบรรยากาศนะ ที่วันนี้ผม ตกปลาไม่ได้นะครับ เพราะว่าสายเบ็ดขาดหมดเลย นี่เลยทุกคนน้ำตกนะครับ อันนี้ก็คือน้ำตกนะครับ นี่แหละเหตุผลที่ทำให้น้ำท่วมนะครับ เพราะว่าน้ำป่า จากบนเขามานะครับก็ ไหลแรงอย่างนี้เลยนะครับ ดูครับมวลน้ำนะครับโอ้โห ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามครับผม ก็วันนี้ก็ ความตั้งใจก็มาตกปลานะ แต่ว่า สายเบ็ดขาดนะครับก็เลยพาทุกคนมาชมวิวนะครับ มาชมบรรยากาศนะ ป่า ดูครับดู อันนี้คือถือว่า ยังไม่แรงนะ นี่เลย ก็ถือว่ายังไม่แรงมากนะครับ นี่เลยทุกคน ดูครับโอ้โห ตอนนี้ก็ไม่แรง มากแล้วนะเพราะว่า ตรงนี้ ห้วยมันแยกกันนะ มีสองห้วยนะ อันนี้ก็ อยู่ข้างล่างสวนชาวบ้านแล้วนะ ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่านะเพราะผมไปตก ไม่เห็นกินเลยนะครับก็ บรรยากาศที่เรา มาดูน้ำก็ประมาณนี้แหละ โอเค ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะเป็นกำลังใจกับผมนะที่ต่อไปนะครับ ครับทุกคนก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับซึ่งวันนี้ความตั้งใจผมนะครับผมก็จะมาตกปลาก้างนั่นแหละแต่ว่า ผมไม่ได้เตรียมตาเบ็ดแล้วก็สายเบ็ดมาเยอะนะครับ เตรียมมาแค่ชุดเดียวนะครับก็เลย ตาเบ็ดของผมไปติด ตอไม้นะครับก็เลยขาดไปนะครับ ผมก็เลย ถือโอกาสนี้รีวิวน้ำนะครับให้ทุกคนได้ดูกันครับสาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมนะครับก็เกิดจากน้ำป่านี่แหละครับก็ ฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็ดูว่าคลิปต่อไปเราจะไปทำอะไรกันนะครับ ว่าเราจะไป ตกปลาหรือดักปลาหรือว่า ยังไงนะก็ยังไม่รู้นะครับก็ ฝากติดตามผมด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ